ตอนนี้เหมือนว่าอาการของคริสเตียน อีริคเซ่นครับดีขึ้นดีวันดีคืนเลยนะครับแฟนบอลเห็นแล้วก็คงจะใจชื้นเพราะว่าคริสเตียน อีริคเซ่นครับได้อัปเดตสวมสตั๊ดลงซ้อมได้แล้วด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาจจะได้เห็นคริสเตียน อีริคเซ่นคืนสนามได้ทันก่อนปิดฤดูกาลนี้หลังเจ้าตัวได้อัปเดตภาพการกลับมาสวมสตั๊ดซ้อมแล้วต้องบอกว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กอย่างอีริคเซ่นครับห่างหายจากการแข่งขันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมแล้วแหละหลังโดนแอนดี้แคโรเสียบหนักใส่ระหว่างเกม เอฟ เอ ครับที่เจอกับเรดดิ้งครับจนทำให้เขาต้องใช้ไม้ค้ำแล้วก็สวมเฝือก เอริคเซ่นเนี่ยถูกคาดหมายว่าต้องพักรักษาอาการเจ็บข้อเท้าเป็นเวลาสามเดือนเลยนะครับและสโมสรกังวลว่าเขาจะต้องลงสนามช่วงที่เหลือของฤดูกาลได้หรือเปล่าแต่ว่ายังไงก็ตามล่าสุดทางเอริคเซ่นครับได้โพสต์ภาพผ่าน ไอ จี Story ของตัวเองบอกว่าได้สวมรองเท้าสตั๊ดแล้วครับสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของเทนฮากที่บอกว่าเอริคเซ่นอาจจะกลับมาช่วยแมนยูได้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เอริคเซ่นเนี่ยโพสต์ภาพเป็นสตอรี่นะครับโดยภาพแรกเป็นตอนใส่เครื่องป้องกันพร้อมกับมีแคปชั่นบอกว่าจากสิ่งนี้จากนั้นเป็นภาพที่สองคือสวมรองเท้าวิ่งครับพร้อมแคปชั่นบอกว่าสู่สิ่งนี้และภาพที่สามเป็นการสวมรองเท้าสตั๊ดพร้อมแคปชั่นบอกว่ามาสู่สิ่งนี้นะครับถือว่าแฟนบอลหลายต่อหลายคนเห็นแล้วคงใจชื้นกลับมาไม่น้อยเลยนะครับเราต้องบอกว่ามิดฟิลด์เลือดโคนมอย่างเอริคเซ่นครับเป็นกำลังสำคัญของเทนฮากโดยลงเล่นไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการทั้งนี้เนี่ยการกลับมาเร็วก็คาดว่าเขาจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะสำหรับแมนยูเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีโปรแกรมเตะหนักมากๆเลยในช่วงนี้นะครับต้องรอว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคริสเตียน เอริคเซ่นนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม